เรามีอะไรที่มันโดดเด่นกว่าคนอื่นที่ทำให้เราโตได้ถึงทุกวันนี้คะ
ที่โดดเด่นที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือความขยันหมั่นเพียรนะครับและหมั่นพัฒนาปรับปรุง
อืม ค่ะ
กับงานที่เราทำนะครับต้องทำวันนี้ดีกว่าเมื่อวานพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้
อือฮึ อือฮึ
นี่คือชีวิตของอภิวัฒน์ครับ
คุณผู้ชมคะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ One Day with ซี อี โอ ค่ะ เรายังอยู่กันที่มโนราอุตสาหกรรมอาหารนะคะ ยังอยู่กับคุณอภิวัฒน์วังวิวัฒน์ค่ะ เราก็ได้พูดคุยกันมาเรียกว่าหลายส่วนแล้วนะคะ ในส่วนของการบริหารในช่วงนี้เลยอยากจะย้อนกลับไปสู่วัยเด็กของคุณอภิวัฒน์บ้าง
ครับ ครับ
แต่เราต้องพูดถึงสถานที่นี้กันสักนิดนึง
ครับ
สถานที่นี้ค่ะ ก็อยากจะให้มาดูตรงนี้นิดนึง พวกนี้ก็คือเป็น
วัตถุดิบครับ
วัตถุดิบต่างๆ
ที่มาจากโรงงานหนึ่ง
ค่ะ
ครับโรงงานหนึ่งผลิตวัตถุดิบมาให้ที่นี่
เชิญ ดู
ที่นี่เป็นแผนกทอดและบรรจุครับ
กว้างๆอ๋อ
บรรจุอยู่ข้างในครับอันนี้เก็บ
ค่ะ
วัตถุดิบก่อนนะครับ
อ๋อ คือวัตถุดิบนี้เองมาจากโรงงานอื่นก่อน
ก่อนทอด หนึ่งโรงงานหนึ่งฝั่งตรงข้ามที่ไปนั่งเมื่อกี้นะครับ
โรงอ๋อ อ๋อ เป็นโรงงานหนึ่งในเบรกที่แล้วที่เราอยู่นี่แหละนะคะก็
ครับครับนี่เป็นโรงงานสอง
มาที่นี่แล้วก็ไอเอาไอตัวไอน้ำตัวนั้นเนี่ยมานำมาอบนำมาทอดอ๋อ
ครับ ใช้ทางฝั่งนู้นอบทอดฝั่งนู้นนะฮะ
อ๋อฮะ
อ่าครับทางนี้ทอดอย่างนี้
นี่คือระบบของเราวางไว้แบบนี้
นี่คือคลังสินค้าครับ เพราะว่าโรงงานหนึ่งมันร้อนโรงงานสองนี่ต้องเย็น
นะคะ ค่ะ อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเราปนกันไม่ได้ นะครับที่โรงงานสามก็คือห้องเย็นเปียกน้ำตลอดเวลา
อืม อือฮึ
นะครับมันใช้ไม่ได้ตัวนี้ต้องเป็นห้องปรับอากาศเดี๋ยวไปดูห้องบรรจุต้องเป็นห้องปรับอากาศ
นะคะนี่เป็นก็คืออันนั้นเป็นกระบวนการแรกคือด้านนู้นที่เราไปดูกันมาแล้ว
เพราะ โรงงานหนึ่งครับ
นี่กระบวนการที่สองในโรงงานที่สอง
ที่สองครับครับครับ
นะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยด้านบนเองก็
เป็นพลาสติกที่
เราจะสังเกตเห็นได้
พิเศษมาจากออสเตรเลียฮะเอ็มพาไลท์แผ่นเอ็มพาไลท์
อ่าฮะ
มันกระจายรังสีความร้อน
ค่ะ
ทำให้ไม่ร้อนและสว่างทั้งวันแม้ตอนเย็นโพลเพลก็ยังสว่างเลย
อือฮึ
ดีมากๆครับทั้งสิบสี่ปีแล้วยังใช้ได้อยู่นะครับ
นะคะคือแสงแดดเนี่ยก็คือไม่มากเกินไปจะทำให้ของที่เราไว้ที่นี่เนี่ย
ครับ เสียหายครับ
เน่าเสีย รวมถึงว่าคนที่มาอยู่ในนี้เองเนี่ยเขาก็จะ
เย็นสบาย
เย็นสบายไม่ร้อนด้วย
ไม่ร้อนไม่ร้อน
นะคะ
ครับ
คราวนี้เราเดินไปคุยไปแล้วกันนะคะจะได้เห็นภาพกว้างๆ
ครับครับ ครับ
ตอนเด็กๆเนี่ยเห็นบอกว่าเคยเป็นศิษย์วัดมาก่อนด้วยตอนนั้นเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะว่าจากวันนั้นเนี่ยเราไปเริ่มต้นจนเรา มีความรู้ด้านการค้าขายได้ยังไง
จริงๆแล้วผมเนี่ยเริ่มค้าขายตั้งแต่อายุสิบสามฮะ
ค่ะ
พี่สาวทำกล้วยบวชชีถั่วเขียวต้มพวกนี้นะฮะข้าวเหนียวเปียกไปขายถ้วยละสลึงถ้วยละห้าสิบตังค์
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
พอตกเย็นก็กำไรสองสามบาทเก็บไว้เป็นทุนเรียนหนังสือครับตอนเล็กๆนะตั้งแต่อายุสิบสามปีไม่เคยขอเงินพ่อแม่ใช้
อ่าฮะ ค่ะ
พ่อแม่ผมเสียชีวิต นะครับ
อ๋อ
ส่วนพ่อ ก็มีแม่ที่สองแม่ที่สามตามลำดับ
อือฮึ
ผมว่าผมต้องช่วยตัวเองตลอดและยิงศักดิ์ศรีของความเป็นคนไทย ครับ
อือฮึก็ต้องบอกว่าคนจีนเนี่ยเขาก็จะทำคล้ายๆเราเลยเขาไปจับค้นทะเลมาที่เมืองไทยเขาก็เสิร์ฟผืนหมอนใบแล้วก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน
ครับ
เขาก็สามารถโตขึ้นมาได้ทำไมคนไทยของเราเองเนี่ยเรารู้จักคนท้องถิ่นเนี่ยทำไมเราจะทำไม่ได้ก็เลยเกิดขึ้นมาตอนแรกเห็นบอกว่าไม่ได้ทำข้าวเกรียบมาก่อนสำหรับพี่สาวเพิ่งมาทำทีหลัง
ครับ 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 พี่สาวทำข้าวเกรียบทีหลังครับ ครับครับ
อ่าฮะไปเห็นข้อดีอะไรของข้าวเกรียบอะคะที่รู้สึกว่ามันน่าทำ
ก็คิดว่าขายอากาศครับ เช่นปาท่องโก๋หรือเบเกอรี่ เห็นไหมขนมปังปอขนมเค้กขยำไปก็เหลือนิดเดียวแป้งนิดเดียว
อือฮึ
แต่ว่าที่เราเขาขายขายอากาศเราก็กินอากาศกัน
ค่ะ
งั้นข้าวเกรียบก็เหมือนกันเวลาทอดน้ำมันพองมันเยอะ ก็ถือว่าขาย
อืม
ก็ได้ up value
อ่าฮะ
เพิ่มมูลค่าตัวสินค้าได้
อือฮึ
และเก็บไว้นานก็ไม่เสียด้วย วันนี้ว่างก็ทอดไม่ว่างก็ไม่ต้องทอด
อ๋อตอนนั้นมองแบบนี้เลย
ครับ ถ้าว่างก็ทอดไม่ว่างไม่ทอด
มอง
เพราะมาเรียนหนังสือบางทีสอบเราเตรียมตัวสอบก็ไม่ต้องทอด
อ๋อ
พอสอบเสร็จแล้วก็ทอดอะไรเงี้ยนะครับ
อือฮึมันขายดีขนาดไหนคะจนแบบจากครั้งแรกบอกว่าร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นได้ลงทุนกับข้าวเกรียบ
โอ้จริงๆมันยาวนานถึงห้าสิบปีนะกว่าจะถึงวันนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะกรุงโรมไม่ได้สร้างวันเดียวเสร็จนะฮะ
อะฮะ
ข้าวเกรียบมโนราก็เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ต้องใช้เวลานานมากๆ ค่อยๆขายไปเรื่อยๆนะครับ ก็สนุกกับงานเนี่ย การทำงานไม่ได้หวังเงินนะครับ
อือฮึ ค่ะ
หวังสนุกนะและได้เงินนะครับ อันนี้คือความตอนเด็กๆก็คิดอย่างนั้นมาแล้วนะครับ
อือฮึเด็กขึ้นงั้นมาแล้วตอนไหนคะที่เริ่มคิดว่าเอ๊ะเราขายดีแล้วจนต้องมีแบบมีบริษัทหรือว่าต้องมีโรงงานเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วเนี่ยประมาณทำมาประมาณกี่ปีได้แล้วตอนนั้นคะ
คือทำมาประมาณเกือบสิบปีนะฮะ เพราะว่าสินค้าเราเนี่ยส่งจากสงขลามากรุงเทพ ค่าโลจิสติกเราศูนย์ เพราะวางไว้ตู้รถไฟตู้เสบียงอาหาร
อือฮึ
เอ่อ ตู้ที่หกนะครับ
ค่ะ
ใกล้ห้องน้ำ
อะฮะ
ก็ไม่ต้องเสียค่าค่าขนส่ง เพราะคนที่นั่งในรถไฟต่างคนต่างคิดว่าเป็นของของตัวเอง
อ๋อ
พอถึงสถานีรถไฟผมก็ขึ้นไปหยิบตู้หกใกล้ห้องน้ำเข้าลงมา
ค่ะ
และของก็ไม่แตกด้วย
อะฮะนี่มีความคิดแบบนี้ตั้งแต่เด็กๆหนุ่มๆตอนนั้นเลย
ครับ ครับ ครับ
นะคะ
คือต้องการประหยัด และต้องการไม่ต้องใส่กล่องด้วย ถ้าใส่กล่องนี่ศุลกากรเข้าใจว่าของข้างในเป็นอะไรต้องไปตรวจสอบ
อือฮึ
แต่ถ้าตั้งเปลือยๆเป็นซองพลาสติกอย่างเงี้ยถุงพลาสติกก็ไม่ใครสนใจ เพราะเขาเก็บก็ไม่มีราคาสมัยก่อนโลแค่สี่สิบบาทเอง
ก็ อ๋อ
นะครับ แล้วก็ไม่มีใครต้องการนะ
อะฮะ
แต่ถ้าใส่กล่องไม่คิดว่าของเถื่อนของมีภาษีหรือเปล่า เลยไม่ต้องใส่กล่อง และของก็ไม่แตกด้วย และก็ไม่ต้องเสียค่าขนส่งด้วย
อืม คือตอนนี้ฉันเชื่อว่าคนที่ทำแบบว่าเป็นพ่อค้าในประเทศไทยเนี่ยเยอะมากพ่อค้าตามแหล่งทั่วไปขายอาหารตามสั่งขายขนมขายน้ำอะไรก็ตามเนี่ยค่ะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้โตขึ้นมาจนเป็นเหมือนคุณอภิวัฒน์ได้เรามีอะไรที่มันโดดเด่นกว่าคนอื่นที่ทำให้เราโตได้ถึงทุกวันนี้คะ
คือโดดเด่นที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือความขยันหมั่นเพียรนะครับ
อือฮึ
และหมั่นพัฒนาปรับปรุง
ค่ะ
นะกับงานที่เราทำนะครับต้องทำวันนี้ดีกว่าเมื่อวาน
อือฮึ
พรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ นั่นคือชีวิตของอภิวัฒน์ครับ
อือฮึ อือฮึก็จนสามารถมีวันนี้ได้
ครับ
นะคะ ถัดไปเนี่ยขออนุญาตย้ายที่คือเราอยากจะคุยเรื่องชีวิตไปด้วยแล้วก็ดูมุมต่างๆเพราะที่นี่มันกว้างอ่ะมันมีหลายมุมมาก
ครับ ครับ
ขอขยับไปดูในส่วนของโลจิสติกนิดนึงนะคะมีรถมาส่งตรงนู้นนะคะ
ครับครับได้ครับ ครับ
ขยับมาที่จุดนี้ค่ะ เป็นจุดที่รถเนี่ยจะนำสินค้าจากด้านนอกเพื่อเข้ามาเก็บในคลังสินค้าแห่งนี้ แต่ว่าก็มีไอเดียเก๋ๆที่ทางคุณอภิวัฒน์เนี่ยเขาก็คิดเอาไว้ตั้งแต่เริ่มต้นก่อนการสร้างก่อน ที่เราเห็นกันนะคะตรงนี้เนี่ย เป็นพื้นที่สูงมาได้ประมาณสักเมตรถึงไหมคะเนี่ย
ประมาณเม็ดเม็ดเศษ
เมตรเศษๆได้นะคะ
ครับ
ที่ต้องสูงประมาณนี้เนี่ยก็เพื่อที่ว่าเวลารถเขาถอยหลังนำสินค้าเข้ามาส่งเนี่ยมันจะได้พอดีกันไม่ต้องมีการยกขึ้นยกลงให้เสียพลังงาน
สวัสดีครับ ครับ เสียพลังงานเสียเวลานะ
เสียเวลาด้วย
ครับ
อ่ะนะคะ เราใช้จุดนี้ในการยืนคุยเรื่องของครอบครัวกันดีกว่านะคะ
ครับ
เอ่อตอนนี้แต่งงานมาทั้งหมดกี่ปีแล้วคะ
ร่วมสี่สิบปีแล้วครับ
ร่วมสี่สิบปีก็คือเข้ามาในช่วงชีวิตที่เรากำลังเป็นหนุ่มไฟแรงกำลังทำงานอย่างหนักตอนนั้นเลย
ครับ ผมแต่งงานช้าแต่งงานอายุสามสิบกว่า
อืมแต่งตอนสามสิบกว่าแล้ว
สามสิบกว่าแล้วครับ
อ่าฮะ
สามสิบสามสามสิบสี่ครับ
ตอนนั้นถูกใจอะไรในในแม่บ้านถ้าเรียกว่าแม่บ้านนะคะแม่บ้านคนนี้คะ
ครับ เขาเป็นคนขยันและก็นิสัยดีแล้วก็ใจเย็น
อ่าฮะ
ครับ
ก็ถือว่า
แล้วก็หน้าตาก็ดี
หน้าตาดีด้วยนะคะ
ครับ
ถือว่าเป็นทั้งคู่ชีวิตแล้วก็เป็นทั้งกัลยาณมิตรในชีวิตให้คุณอภิวัฒน์ด้วยนะคะ
ครับ ครับครับ
อยู่กันมาก็มี
ร่วมทุกข์ร่วมสุข
บุตรสาวหนึ่งคนเป็นคนพี่
หนึ่งคน คนพี่ลูกบุตรชาย
อ๋อคนพี่เป็นบุตรชาย
ครับ คนที่สองเป็นบุตรสาว
แล้ว คนที่สองเป็นบุตรสาวนะคะ
ครับ
ทั้งสองคนนี้เนี่ยนิสัยใจคอเป็นยังไงคะคนเป็นพ่อมอง
เอ่อนิสัยดีฮะ คนโตไม่ค่อยพูดนะครับ
อ่าฮะ
ส่วนคนน้องเนี่ยพูดเก่งคนโตก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ประจำโรงงานก็จบวิทยาศาสตร์การอาหารจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็ว่าที่ร้อยเอกประเวศวังวิวัฒน์
ค่ะ
ส่วนคนรองก็คือลูกสาวจบ เอ แบค จบ marketing
อือฮึ ค่ะ
กับ จี เอ็ม สองปริญญา
อ่าฮะ
ก็สมใจนึกครับได้ลูกทั้งสองคนเพราะลูกคนหนึ่งฝ่ายผลิตลูกสาวเป็นฝ่ายขายครับ
สมใจนึก พอดีเลยนะคะ
พอดีครับพอดีครับ
แล้วก็ยังเป็นลูกที่รักพ่อรักแม่คอยดูแลเราอยู่ตลอดเวลาอีกต่างหาก
ก็เป็นลูกที่ดีฮะเป็นอภิชาตบุตรครับ
นะคะ ทั้งสองท่านเลยนะคะเรามองไงคะการส่งส่งต่อธุรกิจมโนราตัวนี้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ให้กับลูกทั้งสองคน เราวางแผนไว้ยังไงบ้างคะ
ครับ ก็วางแผนให้ลูกชายเป็นฝ่ายผลิตลูกสาวเป็นฝ่ายขาย
อือฮึ
ตอนนี้ลูกลูกสาวนี่เป็นฝ่ายขายที่มีคุณภาพลูกชายก็เป็นฝ่ายผลิตที่มีคุณภาพ
อือฮึ
นะครับ เพราะว่าได้รับการศึกษาอย่างอย่างดีและอยู่กับธุรกิจการค้าตั้งแต่อนุบาล ตั้งแต่เล็กๆก็ไม่ได้ทอดทิ้งเขาให้มาค้าขายด้วยกันทำงานด้วยกันอย่างลูกชายก็ทำงานด้วยกันซ่อมเครื่องด้วยกันดูแลเครื่องจักรมาด้วยกันตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ส่วนลูกสาวก็อยู่ฝ่ายขายมาตั้งแต่เด็กๆเลย
อือฮึ
ครับ
ความภูมิใจในในตัวของทั้งสองท่านนี้ ภูมิใจที่สุดในชีวิตของทั้งสองท่านคืออะไรคะ
คือขยันเล่างานเอาการโดยเฉพาะลูกสาวนี่มนุษยสัมพันธ์ดีเยี่ยมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เขาได้ทำสิ่งที่เขาชอบและถนัดด้วย
อือฮึ
ลูกชายก็ถนัดในด้านวิทยาศาสตร์อาหารเป็นฝ่ายผลิต พัฒพันธ์พัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆออกมา
อืม
อยู่เรื่อยๆครับส่วนลูกสาวก็พยายามหาลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็บินไปบินมาไม่ว่าอยู่นิ่งครับ
นะคะ ค่ะ ก็คือเรียกว่าเป็นครอบครัวที่ตอนนี้เรียกว่าสมบูรณ์แบบ
สมบูรณ์แบบครับ
พอ พอใจกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ในครอบครัวตรงนี้
ครับ ครับครับ
นะคะ
ครับ
คุยถึงเรื่องเรียนบ้าง เรื่องเรียนของคุณอภิวัฒน์เองอะนะคะ
ครับ
เรามาเรียนตอนที่มีอายุมากแล้วเหมือนกัน
ผมอายุจะหกสิบปีนะฮะห้าสิบแปดปีเริ่มมาเรียนหนังสือปริญญาตรีครับเรียนราชภัฏสวนดุสิตครับ
ค่ะ
นะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการปริญญาโทก็มาเรียนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ฮะ บริหารจัดการสาธารณะ
ค่ะ
ครับคณะรัฐศาสตร์ครับแล้วปริญญาเอกกำลังเรียนอยู่
ขณะนี้กำลังเรียนปริญญาเอกอยู่นะคะ
ขณะนี้ครับครับ ที่อีสเทิร์นเอเชียครับ
อ่า
คลองหกฮะ
เรา เราเรียนตอนเรามีอายุประมาณหนึ่งแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
มองเห็นประโยชน์หรือข้อดียังไงบ้างคะ
แล้วประโยชน์ก็เรามี connection ที่ดีสองให้ลูกหลานเห็นว่าหนุ่มๆต้องรีบเรียนหนังสือนะถ้าอายุมากขึ้นมาแล้วเนี่ยความจำก็จะไม่ดีเหมือนตอนหนุ่มๆ
อือฮึ
นะครับแล้วก็สายตาก็ไม่ดีเหมือนตอนหนุ่มๆแล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นต้องรีบไขว่คว้าเรียนหนังสืออย่างน้อยๆก็เห็นว่าการเรียนเนี่ยไม่จำกัดอายุเมื่อไหร่ก็เรียนได้นะครับ
อืม นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพาย้าย location
ครับ
สุดท้ายที่เราจะไปคุยกันนะคะ คือมีอยู่ส่วนหนึ่งที่อยากจะแชร์ให้คุณผู้ชมมาก ระหว่างเราทานข้าวตอนพักกลางวันเราไปเนี่ย เราก็ได้คุยเรื่องของหลักการใช้ชีวิตไป
ครับ
นะคะ เดี๋ยวบอกต่อให้คุณผู้ชมได้ฟังด้วยว่า ห้า อย่างที่ต้องมีคืออะไรอุบไว้ก่อน เดี๋ยวเราขออนุญาตย้าย location ก่อนค่ะ
ครับ
There's no use pretending.
ตอนนี้ก็ย้าย location มาเป็น location สุดท้ายที่เราจะมาใช้กันในวันนี้แล้วนะคะ แต่ว่าอันดับแรกเนี่ยนายอยากจะให้พูดถึงเรื่องของ ห้า ข้อในการใช้ชีวิตให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันก่อนว่าที่คุณอภิวัฒน์เนี่ยยึดถือมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ยจนโตแล้วถึงทุกวันนี้เนี่ยแบบยิ่งใหญ่ได้เพราะอะไรอะ
ครับ คือ ปรัชญาจีนเนี่ยมีอยู่ห้าข้อ
ค่ะ
ข้อที่หนึ่งก็คือมีงานทำ
มีงานทำ
บางคนมีงานทำ
ค่ะ
แต่ว่าไม่มีเงินใช้ก็ไม่ได้
อืม
ข้อที่สองก็คือต้องมีเงินใช้อย่างพอเพียง
ค่ะ อย่างพอเพียงด้วยนะอือฮึ
พอเพียงครับตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
ข้อที่สามก็คือมีกัลยาณมิตร
กัลยาณมิตร
การค้าขายต้องเก่งคู่กับเฮง
ค่ะ
เฮงคือการสร้างบารมีมีเพื่อนฝูงดีๆเข้ามา
อือฮึ
ก็ถึงเฮงนะครับบางคนถ้าไม่มีเพื่อนฝูงดีๆไม่มีกัลยาณมิตรก็จะเฮงไม่ได้
ค่ะ อือฮึ
ฉะนั้นเก่งต้องคู่กับเฮง
เก่งคู่กับเฮงมีกัลยาณมิตร
อันดับที่สี่คือสุขภาพต้องแข็งแรง
ค่ะ
คนเราบางคนอายุหกสิบปีเนี่ยนะครับสุขภาพไม่ดีแล้วเริ่มไม่ดีแล้วนะครับต้องเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆเงินที่หามาทั้งหมดหมดกับโรงพยาบาลค่ารักษา
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ของเค็มก็กินไม่ได้ของหวานก็กินไม่ได้อันนู้นก็กินไม่ได้นี่ก็กินไม่ได้แต่ตอนหนุ่มๆอดอยากมาประหยัด
ค่ะ อ๋อ จริง
แต่บั้นปลายก็ไม่ได้ใช้ไม่ทราบหาไปเพื่ออะไร
สุดท้ายก็ไม่ได้ไม่ได้ทานของที่อยากจะทานกันอยู่ดี
ไม่ได้ทานของที่อยากจะทานเพราะว่าเป็นเบาหวานกินของหวานก็ไม่ได้เป็นโรคความดันกินเค็มก็ไม่ได้เนื้อสัตว์ก็กินไม่ได้เป็นมะลงมะเร็งอะไรเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ อุตส่าห์เก็บเงินมาตั้งนานนะคะ
อุตส่าห์เก็บเงินมาตั้งแต่หนุ่มๆประหยัดอดออมนะครับแล้วมีประโยชน์อะไรเพราะชีวิตของเราเนี่ย
อ่า ค่ะ อืม
ต้องมีสุขภาพที่ดี
ค่ะ
การมีสุขภาพที่ดีคือต้องมีวินัยในการใช้ชีวิต
อืม
เช่นผมเองนะครับผมไม่สูบบุหรี่ผมไม่ดื่มเหล้าผมไม่นอนดึกผมนอนสองทุ่มผมก็ตื่นตีสามตีสามครึ่งผมก็ว่ายน้ำสุขภาพผมก็ดีตีห้าผมก็ทานข้าวละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตีห้าตรงเป๊ะต้องทานข้าวหกโมงเช้าสตาร์ทรถมาโรงงานนี่คือชีวิตประจำวันต้องมีวินัยครับถ้าไม่มีวินัยแล้วจะไปไม่รอดสุดท้ายก็คือว่า
อืม อืม ค่ะ
ต้องมีเวลาให้กับตัวเอง บางคนทำงานจนไม่มีเวลาตัวเองเลยประชุมโน่นประชุมนี่ทั้งวันเดี๋ยวจะไปโน่นเดี๋ยวจะไปนี่ไปไม่ได้
อืม ค่ะ
เพื่อนชวนไปไหนก็ไปไม่ได้ไม่มีเวลากับตัวเองและมีประโยชน์อะไรสำหรับปุถุชนทั่วไปต้องรู้จักแบ่งเวลาให้กับตัวเราเอง
อืม ค่ะ
รู้จักจัดสรรเวลาให้กับตัวเราเอง จะมีความสุขในชีวิตครับ
นะคะ
ครับ
ก็มีงานทำมีเงินใช้นะคะแล้วก็รวมถึงต้องมีเอ่อกัลยาณมิตรมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีเวลาให้กับตัวเองถ้ามีห้าข้อนี้ได้เราก็จะสามารถเป็นคนที่เต็มคนได้
กัลยาณมิตร ครับครับ เป็นเศรษฐีย่อยๆครับเป็นเศรษฐีย่อยๆเลย
เศรษฐีย่อยเป็นแน่นอนนะคะ
ครับแน่นอนครับ
เอาละค่ะ
ครับ
location สุดท้ายที่เราใช้กันตรงนี้นะคะก็จะได้เห็นเรื่องของถุงบรรจุภัณฑ์อะไรมากมายนะคะมีข้าวเกรียบแบบที่เราได้ทานกัน
ครับ ครับ
ตรงนี้คือห้องบรรจุ
ห้องบรรจุครับ
อ่ะเราไปดูหน้าตากันนิดนึง
เครื่องจักรแต่ละตัวเนี่ย บรรจุหกสิบซองต่อนาทีนะเป็นเครื่องจักรที่สั่งมาจากญี่ปุ่นครับ
หกสิบซองต่อนาที ค่ะ
ครับหกสิบซองต่อนาที
หกก็เท่ากับว่าวินาทีหนึ่งก็ได้หนึ่งซอง
หนึ่งซองนะครับ
เรามีทั้งหมดกี่ตัวคะที่ต้องใช้ต่อวันหนึ่ง
วันนึงเราใช้หกเจ็ดตัวฮะหกเจ็ดตัวนะครับหกเจ็ดตัวฮะ
อือหือ เปิดตลอดเลยไหมคะ หรือว่ามีเรามีพักเครื่องบ้าง
เอ่อเปิดสิบสองชั่วโมงครับสิบสองชั่วโมงบ้างแปดชั่วโมงบ้างนะครับเพราะเครื่องมีประสิทธิภาพสูงทำงานดี
สิบสองชั่วโมง อือหือ
สุขลักษณะในการผลิตดีมากๆนะครับไม่ได้สัมผัสในตัวอาหารเลย
อ่าฮะ
มันจะชั่งน้ำหนักเข้ามาอัตโนมัติบรรจุเข้ามาอัตโนมัติแล้วก็เติมแก๊สไนโตรเจนเข้าไปอีก
นะคะ
แก๊สไนโตรเจนนี่ช่วยให้อยู่ได้หกเดือนถ้าไม่มีแก๊สไนโตรเจนเนี่ยจะเป็นออกซิไดซ์ทำให้ข้าวเกรียบเหม็นหืน
ค่ะ
มโนราข้าวเกรียบเจ้าแรกที่บรรจุแก๊สไนโตรเจนนะครับ
ไม่มีสารพิษต่อร่างกายแต่เขาจะฟังเขาบอกว่าไม่มี
ไม่มีครับไม่มีครับเราสามารถจะส่งไปขายต่างประเทศได้อะไรขึ้นครับ
เพียงแต่ว่าคุณจะเก็บได้นานขึ้น อ่าฮะ
ครับ
เวลาคนต่างประเทศมาดูรายการผลิตก็ ยอมรับตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
ยอมรับยอมรับฮะยอมรับครับเพราะข้าวเกรียบถ้าเราผลิตแบบตากแดดหรือบรรจุด้วยมือนี่ครับส่งออกไม่ได้ครับ
นะคะ อือฮึ
เพราะวันต้องการวันหนึ่งก็ต้องการหนึ่งคอนเทนเนอร์เนี่ยก็บรรจุไม่ทันละ
ค่ะ
นะครับแล้วถ้าตากแดดอย่างเงี้ยวันนั้นนกบินผ่านปั๊บมันก็ขี้ใส่เราก็ไม่รู้มันขี้ใส่แผ่นไหนข้าวเกรียบต้องอบนะฮะและค่าแรงก็แพงถ้าข้าวเกรียบไม่ผ่านการอบนะครับค่าแรงกินหมด
อ่า อืม
นะครับและไม่สามารถที่ส่งออกได้เพราะแสงแดดบางวันก็ดีบางวันก็ไม่ดีควบคุมไม่ได้แต่เครื่องอบเราสามารถที่ควบคุมความร้อนอุณหภูมิความชื้นสัมผัสได้
อืม อืม อ่าฮะ
นะครับ
อ่ะทานมโนราแล้วได้รับประโยชน์อะไรบ้างต่อร่างกายคะ
มีโปรตีนมีไขมันมีคาร์โบไฮเดรตเกลือแร่ครบถ้วนโปรตีนก็คือเนื้อกุ้งไขมันน้ำมันที่ทอดคาร์โบไฮเดรตคือแป้งที่ผสม
อ่าฮะ ค่ะ อือฮึ
เห็นไหมฮะและเกลือแร่ก็มีเกลือมีพริกไทยมีอะไรเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
ล้วนแต่มีคุณค่า ต่อร่างกายไม่ใช่อาหารขยะ
ค่ะ
นะครับ
เวลาที่ พวกวัตถุดิบต่างๆเนี่ยราคาขึ้นอย่างเช่นพริกไทยขึ้นเกลือขึ้นอย่างนี้เรา เราต้องปรับราคาไหมคะเพราะว่านายเห็นมโนราเองเนี่ยก็ยังคงราคาเดิมอยู่นานมากแล้วอ่ะ
เเราไม่ปรับราคาเลยนะครับปรับไม่ได้นะเราต้องลดต้นทุน
อืม
ของการผลิตแต่ไม่ลดคุณภาพการลดต้นทุนในการผลิตเช่นระบบโลจิสติกระบบพลังงานเชื้อเพลิงในการอบเคยใช้น้ำมันเราก็เปลี่ยนเป็นชีวมวล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ระบบโลจิสติกก็ใกล้แหล่งวัตถุดิบใกล้ขนส่งนะครับประหยัดไฟประหยัดน้ำสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับเป็น
ค่ะ
cost leadership นะครับตามหลักของไมเคิล อี พอตเตอร์มีอยู่สามข้อ ข้อที่หนึ่งคือ cost leadership อันนี้คือกลยุทธ์ของการแข่งขันนะครับข้อที่สองคือ differentiation สินค้านั้นแตกต่างจากคนอื่นข้อที่สามคือรู้จักโฟกัสสินค้าเราตำแหน่งสินค้าเราควรจะวางขายในตลาดไหนประเทศไหนควรไปประเทศไหนไม่ควรไป
ค่ะ
นี่กลยุทธ์การแข่งขันของไมเคิล
อืม
อี พอตเตอร์ที่เรายึดถืออยู่ครับ
นะคะวันนี้ก็คุณผู้ชมคงได้เห็นอะไรหลายๆอย่างในตัวผู้ชายคนนี้นะคะกว่า ห้าสิบ ปีค่ะที่อยู่ในวงการของข้าวเกรียบนะคะก็เรียกว่าต้องเป็นผู้นำทางด้านข้าวเกรียบแล้วล่ะอยู่มานานขนาดนี้นะคะก็เริ่มต้นจากร้านเล็กๆด้วยเงินเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอย่างที่เราได้บอกกันไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะจนปัจจุบันนี้เนี่ยก็สามารถมีวันนี้ได้ละกันบอกว่ามีวันนี้ได้ไม่บอกว่าจำนวนเงินเท่าไหร่แต่ว่าคุณผู้ชมก็ได้เห็นแล้วว่าความยิ่งใหญ่ของมโนราเนี่ยเราก็คือการได้เห็นตามห้างสรรพสินค้า
ครับ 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 ทุกแห่ง
ชั้นนำต่างๆทุกแห่งทั่วประเทศนะ
ครับ ครับ
รวมถึงนำอาหารไทยเนี่ยไปสู่ต่างประเทศด้วย
ในต่างประเทศ ครับ
นะคะตรงนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณอภิวัฒน์มากค่ะที่มาให้รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับมโนรารวมถึงให้เจาะลึกชีวิตด้วย
ครับ ครับ
ให้ความรู้กับเราในเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับยินดีครับ
คุณผู้ชมคะก็ในส่วนของรายการ One Day with ซี อี โอ เองค่ะยังกลับมาพบกับเราได้ใหม่นะคะทุกวันจันทร์และวันพุธในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเที่ยงค่ะแล้วก็เราจะมีการรีรันซ้ำอีกหนึ่งครั้งในเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาค่ะคุณผู้ชมสามารถแนะนำติดชมรายการค่ะรวมถึงติดตามรายการต่างๆของทางสถานีได้เพิ่มเติมอีกหนึ่งช่องทางที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Ebizch แชนแนล ดอท ที วี ค่ะขอบคุณเครื่องสำอางจาก บี เอส ซี Cosmetology นะคะวันนี้แนแล้วก็คุณอภิวัฒน์ค่ะขอตัวลาไปก่อนนะคะเราปิดท้ายภาพสวยๆวันนี้ค่ะด้วยลายการผลิตของที่นี่กันค่ะสวัสดีค่ะ
I know when I say sorry, girl, that no apology can say how much I love you and what you really mean to me. Yeah. Say it's not too late for me to say I'm sorry for all the hurt I put you through. Yeah. Say I'm not too late. I'm out of my mind with worry.